สวัสดีครับ วันนี้เอาตู้ซับสิบนิ้ว นะครับ หน้าอะคริลิกงานโชว์มาให้ดูนะครับ ตอนนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีฟ้านะครับ ภายใน เป็นตู้ จะเป็นตู้งานหนังนะครับ ตัวนี้งานหุ้มหนัง ฝาอะคริลิกนะครับ ไปดู รอบๆกัน นะครับ ตัวนี้ก็คือ ใส่หัวสเปคคอนนะครับ หัวสเปคคอนนะครับ ก็จะมี ขาไฟสองเส้น แล้วก็ขาสายเสียงสองเส้นนะครับ ฝั่งละสี่เส้นนะครับ แต่ตัวนี้ต่อ ต่อเข้าแค่ไฟนะครับ เป็นสวิตชิ่งนะครับ อ่า ก็งานหนังก็จะประมาณนี้ครับ ห้องภายในก็เป็นการพ่นสีขาวนะครับ อ่า ส่วน ขนาด ส่วนขนาดนะครับ อ่า วันนี้ก็จะมาเอาขนาดให้ดูนะครับ เผื่อลูกค้าจะไปวัดกับรถว่าใส่ได้หรือไม่ได้นะครับ มาดูขนาดกันครับ อ่า ขนาดด้านลึกนะครับ ขนาดด้านลึกจะอยู่ที่ ประมาณสิบห้านิ้วนะครับ ด้านยาวนะครับ ด้านยาวจะอยู่ที่สามสิบหกนิ้วนะครับ ส่วนด้านสูงนะครับ ด้านสูงจะอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ งานโชว์ สำหรับใส่รถเก๋งนะครับ สำหรับ งานตามสั่งก็สั่งได้นะครับ ตู้เล็กตู้ใหญ่ ตัวนี้ลูกค้ากำหนดขนาดมาไม่ให้เกินนี้นะครับ ก็จัดให้เต็มนี้นะครับ ลูกโตๆกันไปนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ จบกับลูกค้าที่ สามพัน สองร้อย บาทนะครับ รวมจัดส่งนะครับ น็อตแถมให้ครบ สเปคคอน หลังนะครับ แล้วก็มีไฟ ไฟเลือกสีได้ หนังเลือกสีได้นะครับ ฝาหน้าอะคริลิก ส่วนเป็น งานหนังล้วนนะครับ ฝาหน้าเป็นตู้ทึบ ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ จัดส่ง สองร้อย นะครับ เก็บปลายทางเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มารีวิวให้ดูตู้ตัวนี้นะครับ สิบนิ้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหลือๆครับ ตัวนี้ วันนี้ก็จะแพ็คส่งให้ลูกค้าแล้วครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาตู้ซับสิบนิ้วร้อยห้าหกร้อยแปดสิบนะครับ สเปคนี้ มาให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่อยู่การติดต่อก็อยู่ท้ายคลิปนะครับ สนใจก็ โทรครับ หรือไม่ก็แอดไลน์มาตามที่อยู่ที่ขึ้นให้ ท้ายคลิปนะครับผม วันนี้ก็ พอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ